อืมสูงให้คอค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ จีเฮ็ดไข่ค่ะพี่น้อง โอ้ต้องตัดขาเลยสวย
อ่าตะจูนี่ไหม
ๆมาดูกันเนาะ ไข่ค่ะพี่น้อง สองดอกสวยๆจ้ะ
สวยๆเลยครับ
เอ้ยอย่างเนาะ
เอา เสมอ
โอ้กับเห็ดตะไคร้เด้อค่ะพี่น้อง นะ
งามครับ
เออตะไคร้อันนี้ของพี่ใหญ่เฮาค่ะ
อั
คือเก่าคนหมานเนาะไปทางไหนกับหมาน อันนี้จ้าสาวนิทานั่นวรรณภาพา
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเมื่อยเมื่อย
เข้าแถวค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อย ครับมาลุยกันครับ ที่อำเภอแม่ใจนะฮะ ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเขาก็ไปลุ้นกันครับ
ว้ายพี่น้อง
แล้ว
เฮ็ดนาเลลังเขียวค่ะไม่ว่ากอเขียวเนาะ พระเจ้าว่ากินคือไดบ่นี่ตีทิมแซ่ซะอยู่
หลายครับ
โอ้ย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 เสียดายคนนะ
มันน่าจะเจอเลยว่าทีนี้
โอ้ย
เลือกออกครับ
เอากัน <laughs> จุ่มกันเอา
นี่นี่ เอ้ยสีหมอ
อย่างเยอะเลย
พระเจ้าบ่เอาเฮ็ดกอเขียวเด้อค่ะตระกูลนาเลค่ะ บ้านเพิ่นบ่กินคือไดเนาะ
ความชุลมุนวุ่นวายแล้วมันบ่
<laughs> มาหอดกับวุ่นวายเลยวะ
ที่นี่สิ
มื้อนี้ก็อยู่อำเภอแม่ใจเด้อค่ะพี่น้อง
กัดอำเภอแม่ใจ
จังหวัดพะเยาค่ะ มาป่าใหม่เนาะ มาลองเบิ่งทางแม่ใจเบิ่งค่ะ เห็ดเพิ่นกะลังออกเนาะ เป็นก้อแดงเป็นนี่ล่ะค่ะ กอเขียวหรือว่านาเลเด้อจ้ะ
เอาไปลวกใส่ตู้เย็นไว้ห้อง
นาเลหนึ่งดอกค่ะ นาเลค่ะ อ๋อดอกนี้เทาแล้วค่ะ จะได้มีแต่เห็ดเถาเนาะ ดอกนึง ถ้าได้เห็นเห็ดสีค่ะ เป็นนาแลเด้อค่ะมื้อนี้เฮามาลุ้นกันเนาะมื้อนี้เช้านิดใหญ่ดอยค่ะ มา มาลุ้นคือกันว่าสิได้เฮ็ดอีหยัง ติดตามกันไปยาวๆจ้ะ โอ้พอเฮ็ดกอค่ะพี่น้อง แดงกอใหญ่เด้อจ้ะ ดอกแรกแหกหมันของป่า นาเลค่ะ เฮ็ดนาเลค่ะ เป็นหมูแล้วจ้ะ
ครับผม
เห็ดนาแลหรือว่าทางเหนือเพิ่นเอิ้นเห็ดน้ำหมอยนะคะเป็นเห็ดเครื่องนะจ๊ะ
หม้อบ้านเฮาเนาะ
การนี้สิเอิ้นเห็ดดินเห็ดร่วมค่ะ
อยู่ดีฝนตกด้วยครับ รู้สึกว่าดีขึ้นสูง
ส่วนทางคนกระเพาะ จีเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง โอ้ต้องตัดขาเลยสวยๆจ้ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง สองดอกสวยๆจ้ะ
สวยๆเลยครับ
เอ
โอ้
้
ยสมบูรณ์นะ
ยอย่างเนาะ สุดยอดค่ะ
สวยดี
อ่ามันมันนะคะ ต่อ มันออกจากไหน ตาไม่ต้องถ่ายมุมกว้าง
เนี่ยทางมันนู้นเนี่ย
เธอ เห็ดนาเขียวค่ะ นาเห็ดอันข้าว
เห็ดลม
ข้าวแป้งเพราะเห็ดข้าวแป้งนาเขียวไหม ดอกหน้าๆคล้ายๆเห็ดไข่ค่ะแต่ว่าเพิ่นสิบ่มีกลิ่นหอมคือเห็ดไข่เนาะ
น้ำนี่นะ
ค่ะอันนี้เห็ดนาเขียว
ไม่เหลือค่ะ
โอ้นี่ค่ะเพิ่นมึงกระบุงเพิ่นนั่นค่ะ
ขออนุญาตนะจ้า
อ้าวขออนุญาตเด้อค่ะขอเพิ่งเห็ดแน่โอ้ยบ่ได้กันขอเบิ่งเพิ่นนี่ล่ะ
เอาเสียไปเลยไปเลยเลย เออ
อ้าโธ่
โอ้โห แต่ละคนพี่น้องมึง
สุภูสุคน
เนี่ยมันยายนอนเดียวมันยายกับตอน
อีหลีจ้ะ
เด้อ ตรงนี้มารถเบิ่งตาเลย
เบิ่ง กระตาเพิ่นก็เป็นตาฮักตาฮักเนาะสาวนิด
แบกไว้บ่
กระตาเพิ่นเป็นตาฮักขนาดเลยโอ้โห
ตอนนี้สิเอาไปจังไดแพ้
เนาะ
นั่นนะนี่ก็เหลือนี่ก็ใส่ถุงด้วย
เพิ่นนะเพิ่นพายมาพี่น้องสวยสวยค่ะ
เออนี่ทำนี่กันเพราะมันเต็มนะ
สวยค่ะ
อันนี้จี อ่าต้องรุ่นนี้เนาะ
อืม
เป็นห้องอย่างเจ้านี่
เห็ดแดงหลวง
ไหนเห็ดแดงหลวง
เนี่ยเจ้า บ้านเนซ่านี่เนี่ย
เออซ่าปอมมากะ
ซาปอม
ปลอมครับ
ปอม
เจ้า
อ๋ออันนี้เป็นซาปอม
เจ้า
เนี่ยอันนี้ของของแม่แม่กับมันอยู่
บ้านเฮาเอิ้นกระตาเนาะ
อ่าของเจ้ากระตา
ตะกร้าอะไร
อืม
บานนะคะแต่ว่าบานงามเนาะ
แดงยิ่งครึ่ง เอ้ยหูใหญ่แห้งว่ะ
พอ นาเลเขียวค่ะ เรียกว่ากอเขียวเนาะมูบักง่ายเลยค่ะพี่น้อง โอ้นี่เขียวเป็นล่าเลยจ้ะคราวนี้บ่เอาแล้ว เห็ดจีก็มีบานก็มีค่ะ กอเขียวดอกหนาค่ะ แข็งรสชาติก็ เหมือนนาแลทั่วไปนะคะตระกูลนาแล เป็นงูยังไงเลย โอ้ โอ้น่ะ <laughs> พอเฮ็ดไม้ซี่สั้นๆ นี่ เอาสั้นสั้นนะคะ กอเขียวเด้อจ้าพี่น้องว่าเห็ดเครื่อง เห็ดร่วมเนาะค่ะ สี
อืม
นี่เถา เอาแต่ดอกงามเนาะเถากะเอาไปก็กินบ่ได้ค่ะ ก็จะสิเปื่อยแต่แต่ตอนล่างเลยค่ะ เอาดอกแต่ดอกแข็งๆ ให้นี่ออกเป็นมูดีเนาะ
แม่น
ก็เขียวเด้อค่ะพี่น้องไม่ว่าเห็ดนาเลตระกูลเขียวค่ะ
จั่วหมู่นึงนี่เก็บเครื่องตาเลยแหละ
เออ
นี่นี่ดอกหนึ่ง นี่นะอะไรวะ
โอ้ยยังไงเลย
นี่นะ
ดอกแข็งดอกหนาค่ะ แกงบ่ยุบบ่เละ
หนึ่ง
แซ่บจ้ะ
อืมหมู่เดียวเครื่องตา
เนาะ จุ่มสวยๆค่ะสีงามๆเลย ทางนี้เพิ่นฝนตกจ้ะ หน้าเห็ดงามงามค่ะพี่น้องหน้าบ่แตกบ่ร้าวจ้ะ สีแดงสดใสเลย อ้าวขาอยู่ใสครับ อีกยากเลย
อย่างสวยแล้วเนาะโอ้ดอกมา
อันนี้ตัดเอาเลยค่ะ
สีสัน สวยงาม
ลองจุ่มสวยๆค่ะ สีหน่อยขึ้น เห็ดแดงกอใหญ่เด้อค่ะ
อืม หนักเนาะครับเนาะ
เห็ดนี่แล้วครับเห็ดนี่
อ๋อกินเจ้าอันนี้เห็ดน้ำนม เห็ดหาดอ่า
ห้องว่าเฮ็ดเฮ็ดหาด
เออเห็ดหาดบางตีมันห้องว่าเห็ดน้ำนมอันนี้ล้ำหนาแกงกับล้ำอยู่
ครับ
ของปอ
โอ้
เพิ่นเอาเห็ดแดงมาให้กันเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สวยๆเลยเนาะ
คนไหนแดง จ้ะต่อ
ไป
ขอครูนำทางมาค่ะ กระตาเพิ่นโหลดเนาะนี่ไง
สานิดบาแบกว่าแพ้แน่นอน
ใส่ ตอนนี้นั่งได้สบายเลยค่ะรุ่นนี้ ดอกบานจ้ะ บานกับบานงามเนาะค่ะบานคุณภาพบาน
เช้านี้
จ้า
อยากให้มาเบิ่งบ่ถ้าใครเก็บ
ว้ายมันหยังอะ
กัน
โอ้ยมันมาหาขวาเนาะ
บ่ต้องเก็บกัน มาเลย
ไปอันใดก็นำเสนอว่าคักแท้ ฮะ
นี่นะ เบิ่งแน่เขาเบิ่งแน่เขาบ่คักจังไดอันนี้อันนี้บ่ทันได้เคลียร์เด้อเนี่ยเนี่ยเห็นไหมล่ะคุณน่ะคุณน่ะอ้อมโพนเลยเด้
ดื้อ
น่าแม่คุณน่ะ
อืม
อุ้ยงามคักเนาะ งามงาม
เอาแต่ผู้เดียวแล้วนะ
<laughs> สองงูกะว่าเต็มตานะ โอ้ยพี่ดอกหนึงพี่น่ะรถ
เอ้ย
พี่ดอกนั้น
<laughs> คักเนาะ โอ้ย
พี่ไหนเห็นปะ อือ
ไปดอกไป
ไปไป
เฮ็ดนาแลค่ะ หรือว่าเฮ็ดนาหมอยเนาะจ้ะ ส่วนมากเขาจะเอาไปแกงเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดนี่ เฮ็ดดินเฮ็ดเครื่องเอาเนาะแกงกับหนึ่งค่ะ เฮ็ดกอเขียวเด้อค่ะนี่จูบมาเนาะ นี่ถ้าจูบใหญ่ๆ อันนี้เฮ็ดดอกบานเพิ่นค่ะ ดอกหน้าแข็งค่ะคุณภาพอีดีเฮ็ดเนี่ย อืมดอกไหนหน้ากล้อง กอเขียว
เริ่ม
สีเฮ็ดกอเขียวค่ะ สี อุ้ยน้องดอก เอ้ยสามเป็นโอ้โหโอ้โหเสื้อ อืมดอกแม่ แตกฮักเลยค่ะฮักเข้ากับอะไรที่นี้ป้านะจ๊ะ นั่นเลยจ้ะ ทีซ้ำเม็ดดุมเลยค่ะ ดีสีดีดีดี สอง ดูเฮ็ดกอค่ะ นี่ ดอกหนึ่ง อ๋อ อืมดูเฮ็ดกอค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ พอหลายๆเด้เนาะ
อืมงามคักเนาะ
อืม
เฮ็ดจั่งใดมาโพดมาโพแท้พี่น้อง
พอดีคำครับนี่
อ่อนเด้ดอกกันนี่ โอ้ หมู่นี่
ขอหมูเฮ็ดนาเลอีกแล้วค่ะ นาเลนาเขียวเนาะ อันนี้ดอกบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่ากำลังขึ้นใหม่นุ่มๆเลย นี่ตามมาเลยเลยค่ะ เห็ดเครื่อง หรือว่าเห็ดร่วมนะคะ ได้บ่เนาะ ดอกก็งามอยู่ค่ะ ดอกนี้อู้หูจีไหม อืม กำลังขึ้นค่ะเห็ดนี่อุ้ยนั่นนี่ อืมตอนนี้สิดึงออกก่อนเลยค่ะ ขาเธอหลัง
แอด
งามเนาะ
ออกข้าออกแน่นะ
เห็ดดินกำลังออกเนาะ
เนี่ย นี่เด็ด
มื้อนี้มาสายจักหน่อยเนาะ
เป็นจีเป็น
มาหอดป่ากับบ่ายโมงแล้วค่ะ จะที่ที่ฝ่าๆนั่นเด้อจ้ะมื้อนี้ ฝ่าได้หาได้ออกป่าได้เร็วค่ะ เห็ดแดงดอกหนึ่งค่ะ
อู้สวยๆเลยอะ
มีจุ่มค่ะ นั่นเลยค่ะ
อืมสีสวยมากเลย
โอ้หล่น <laughs> ดอกหน่อยตัวค่ะ
งามๆเลยเนาะ
หนึ่งดอกค่ะ อะไรค่ะ สี่สามสี่ดอก เป็นหมูเลยค่ะ กำลังเกิดให้ดิน กำลังขึ้นค่ะมีแต่ทั้งจูมทั้งบานนะนี่ จีก็มี
อือสุดยอดเลยสวยๆอ่ะ
ดอกหนึ่ง ยังไงค่ะ ไงเด้อ
หัดเหรียญกล่องใหม่พี่น้อง
ลายลายตาเนี่ยเด้อจะอุ้ย ไง
บ่ทันสาวนิดเลยเนี่ย พลิกโฟกัสบ่ทันเลยอ่ะ
จับบ่ทันบ่
สาวนิดเร็วโพด
อ๋อ เกียร์โลค่ะเกียร์โลแล้วทีนี้
อืม
หน้าแดงหรือหน้านวลเด้อค่ะพี่น้อง อยู่กับเห็ดแดงเลยค่ะนี่เห็ดแดงจุ่มเลย สวยๆจ้ะ
อืม ฮะ
โอ้ยทั้งเหยียบทั้งยำ
ถึกใจภาษาว
ทั้งเหยียบ
มาสวยๆแต่ว่าสุดยอดเลยเนาะ
กำลังว่า เออกำลังเป็นจีเป็นจุ่มคุณค่ะ
เห็นเท่าไหม
นั่นนะ
อืม สีเจ็บ
เจ็บเสบในสวง
สีสวยมาก
อือหือ
น้องพูดนะข้าวเดียวเต็มตาด้วยนี่
นะ บ่ทันได้พอชั่วโมงอยู่เนาะขึ้นมาเนาะ
แมน
เฮ็ดเพิ่นหลายอีหลีค่ะ
เยอะจริงๆ
หาเปล่าๆด้วยนี่ <laughs> วันนี้หาแบบเปล่าๆยังยังได้หลายอยู่ค่ะหาดีๆเนาะสองตาบ่เหลือ
แมน
จีเฮ็ดอะไรอ่ะ สามจี อืม เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
จอดดีๆเนาะ
ออกจังใดนี่
โอ้
ขาเพิ่นเน่าค่ะ แต่ดอกยังได้อยู่เด้อจ้ะ เฮ็ดหยัง
นั่นแหละ
โอ้ ก็ดอกงามแท้ น่าเลยค่ะ เออมันขาเนาะ ใหม่ๆเลยค่ะ
ยังสวยเลยอะ
พี่สองดอกพี่สองดอก อืมรุ่นนี้ของเนาะ พอดีแห้งเด้อจ้ะ งามคัก กินกะแซ่บค่ะกะหวานจ้ะ เห็ดนาเลนะนวลนะคะ สีเห็ดแดงค่ะ เห็ดเขาก็เกิดเนาะ
งามครับ
จุ่มหลายจ้ะ
สวยมาก สุดยอดเลย
สองจุ่ม
นี่จุ่มหนึ่งห
โอู้
ยนี่
บ่เห็นตรงนี้ตองบังมากค่ะท่านนี้บ่เห็น
แดงยิ่งครึ่งเลย
บักไง
ปาดเถอะ
ตาเถอะเอายังเฮ็ดตา <laughs> มันสองจีแล้วเบิ่งกันเลย
โอ้ยงามงาม เป็ดคู่เลย
ดอกบ่หน่อยบ่ใหญ่เนาะ
พอดีคำ
ดอกบ่หน่อยบ่ใหญ่เด้อค่ะ พอดี จังสิกินหวานกินแซ่บค่ะมันบ่แข็ง กิน เครื่องเนาะหญ้าหลายค่ะ
แม่น
<laughs> กำลังจะจีขึ้นเลยค่ะ
อืม
โฮมนี่ท่านมีคนเอาเนาะ
แม่น
อือฮึ บื้อ ขาไหม
ยอด
จุ่มนึงดูสิ แดงงามค่ะนี่ออกสีละ อือหือพอดีคำ ฝนตกบางสองมือค่ะ เห็ดงาม
เอ้
โอ้ยเนาะ
ยมันซ้อนหลายนะ
หุ่มนี้มีแต่จุ่มค่ะ หุ่มเห็ดกอหุ่มนี่ จุ่มแสบๆเลย
ของดีทั้งนั้นเลย เอ้ย
ต่อกับเห็ดตะไคร้เด้อค่ะพี่น้อง นะ
งามครับ
เออตะไคร้สวยๆ
อาด
จุ่มเพิ่นค่ะ
ว้าว จูมจูม จูมแบบสวยๆ
จุ่มงามๆเอออุ้ย หญ้าก็คมคม อ่ะจุ่มสวยๆเลย
อาดจะจูมนี่ไหม
หมู่เดียวกันเนาะ อันนี้ก็มันคือเก่าล่ะค่ะเต็มตาล่ะค่ะพี่น้อง แต่บ่หล่นเนาะ
เอาเฮ็ดนะ
เฮ็ดตัว อืมขาแดง โอ้นี่ขาแดงเพราะว่าถือว่ามาขมเนาะ
อืม
อันนี้ขาแดงแห้งค่ะบ่เอาดีกว่า โอ้ติจุ่มใช่ไหมครับ โอ้โห โอ้สามสี่หลากหลายเลย หวานหลากหลายเลย ใช่ไหม มาเต็มหมดแล้วเนาะ เอามันก็หลายแล้วค่ะ เออ
ว้า
อืม งามมา
สวยเลยอ่ะ
จุดหนึ่ง ค่ะ พอดีครั้งเนาะ หน่อยบ่ใหญ่บ่บานค่ะ
เนี่ย
เห็นอะไรค่ะ น้ำจีดอกค่ะด้วยนี่ นาแดหรือว่าหนานวลเด้อจ้ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นอืมเกิดเป็นหมู่ดีนำเนาะ
จะแข็งดี
แกงสดน้ำร้อนๆใส่ผักติ๋วค่ะพี่น้อง โอ้ยอร่อยอย่าบอกใคร
เป็นยังไง
สบายดี
พี่น้องมา
อืมสบายดีพี่น้อง
ได้เฮ็ดถึงซาละสบายละ
ครับ <laughs>
จ้างกิน
นี่ครับผู้พาลงดอยเด้อพี่น้องอืม เป็นยังไง บ้านเฮาวรรณภาพาลุย
หมาน ได้เห็นสวยพอสมควรจ้ะ เก็บคนเดียวค่ะวันนี้
อี
ทำง่ายง่ายแบบนี้เอาการดามานั่งสบายเลยนี่
ฮะ
การดาเนาะง่ายเลย สบาย
ผลงานเฮามื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางลงมาจากเขาแล้วเนาะจากดอยแล้วเนาะค่ะ อันนี้ของพี่ใหญ่เฮาค่ะ คือเก่า
อ่า
คนหมานเนาะไปทางใดก็หมาน
หมานหมานหมานทุกคนค่ะ
<laughs> อันนี้ตาซ่านิทานั่นวรรณภาพาลุยเนาะค่ะบ้านเฮาเนาะ
ช่องไม้ช่องไม้
กะเฮ็ดรวมๆเนาะมื้อนี้เป็นเฮ็ดเครื่องค่ะเฮ็ดนาแลนาหม้อยเฮ็ดนาเขียวเนาะเฮ็ดไข่เฮ็ดแดงค่ะสู้เฮ็ดได้หอยเฮ็ดปวกได้ค่ะสี่ดอกมื้อนี้ <laughs> แต่ได้กะ
มื้อนี้เฮ็ดรวมเนาะ
ร่วม
ได้หลายอืม
แต่ว่าก็หมานอยู่เนาะเฮ็ดก็งามฝนบ่ตกใส่ค่ะงามอยู่
งามงามเฮ็ด จ้ะ
แต่กะพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามให้สาวนิดน้ำค่ะบารถเนาะก็สายมันทุ่งวรรณภาพาลุยนะคะบ้านเฮาเนาะวรรณภาพาลุยโอ้ยยาวจำบ่ได้
ยาวยาว
<laughs> ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์นะคะ จากแฟนเพจแล้วก็ YouTube ค่ะพอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนละค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ